บัดนี้ครับ วกเข้ามาถึงเรื่องอันหนึ่ง บัดนี้ครับ อันใดพ่อใหญ่น้ำ อันหนูนี่ หนูเด้อ สำคัญมากๆ เลยครับ หนูฮ้อง อันอื่นก็หลายอยู่เด้ครับ ผมสิบ่เว้า ผมสิเว้าแต่เรื่องหนู มันอยู่ใกล้ตัวเฮานี่ หนูนี่สำคัญมากๆ เลย โบราณเพิ่นเว้าว่าคำทำนายเอาไว้เนี่ยครับ ในเรื่องของหนูนี่ครับ มันเป็นลางสังหรณ์และก็นิมิตดี นิมิตชั่วนะ มากๆ เลย แม่นกว่าแนวอื่นมันเท่าหนูเนี่ย แล้วที่นี่ครับ ถ้าหนูนี่ครับ อยู่เฮือน มันฮ้อง ท่านจำไว้เด้อ เสียงมันน่ะ ให้เงี่ยงหูฟัง คันหนูอยู่ในเฮือนตัวใดฮ้อง จิตจิตนะครับ นะ จิตจิต จิตจิตเนี่ย เพิ่นบอกว่านะครับ เป็นลางบอกเหตุว่าท่านจะพ้นจากทุกข์ โศกโรคภัยนานาประการ จะได้รับลาภผลในสิ่งของเงินทอง และก็ลาภปากลาภท้อง ก้อยท้องหมดเลยนะครับ ด้วยอาหารการกินอันโอสะนะ อันแซ่บอันนัวถืกปากเฮา ลางคนมักป่นก็ได้กินป่น มักแกงก็ได้กินแกง มักปลาค่าวก็ได้กินปลาค่าว นี่ก็ได้ และบางคนก็สิมีเพศตรงกันข้าม จะไปเที่ยวแสวงหาเอามาฝากนะ ผู้หญิงก็สิมีผู้ชายเอามาฝาก ผู้ชายก็สิมีผู้หญิงเอามาฝาก มาบำรุงบำเรอท่านจนพอใจพุ้นละ นี่ ถ้ามันฮ้องจิตจิตเด้อ จิตจิตนี่ บาดนี้ถ้ามันฮ้องจากจิตมาเป็นซิกเด้บาด ลางตัวมันฮ้องซิก ซิก ซิก ซิกนี่ เพิ่นว่ามันเป็นลางบอกเหตุว่าให้ท่านจงรีบนะ ระวังตัวเอาไว้เด้อบาด คันซิกนี่ มันบ่คือครับจิตเด้ ซิกอะ ระวังตัวเอาไว้ กำลังจะมีภัยเข้ามาเยือนในครอบครัวของท่าน เรื่องความเดือดร้อนจากการเจ็บไข้ได้ป่วยมาละ บ่ว่าจะเป็นคนใดคนหนึ่งภายในครอบครัวท่าน พ่อแม่ลูกเมีย จะต้องเกิดขึ้นมาแน่นอนเลยครับ ภายใน 15 วันนี่นะครับ คันมันจิกจิกเนี่ยนะ อันนี้ระวัง ต้องแก้ไขตัวเนี้ย แก้แนวใด ก็สะเดาะเคราะห์เนี่ยครับผม สะเดาะเคราะห์ แต่งรับโชคบูชานี่แหละครับ ตามภาษาโบราณ แต่เก่าแต่แก่มา หาหมอที่เพิ่นรู้จักหน่อยหนึ่งเด้อ ตัวคาถา ตัวมนต์นี่ก็ต้องเก่ง คันมันฮ้องซิกซิกนี่ ระวัง คันมันฮ้องครับ คล้ายๆ กับกบเขียด มันจะฮ้องเขียดเขียด ลางตัวเด้ เขียดเขียด อยู่เลาะหัวเตียงเฮา เขียดเขียดจังซี้ เป็นลางบอกเหตุว่าให้ท่านจงระวังเด้อนี่ ระวังตัวเองเด้อบาดนี่ ตัวเราน่ะ จงพยายามรีบหาทางหลีกหนีไกลให้พ้นครับ คนพาล อย่าไปใกล้พวกคนพาล เพราะว่าหยัง มันสิมีปากมีเสียงครับ ว่ากล่าวด้วยความครับหักหาญ ให้ลางลาว และจะเฮ็ดให้นะครับ ท่านนี่ต้องมีความขมขื่นและซอกช้ำระกำใจ เว้าให้เจ็บอกเจ็บใจ บังเกิดความโกรธนะครับ จนกลายเป็นความแค้นเด้นะ ระวัง เพราะว่าท่านไม่มีอิทธิพลมาก พอที่ไปรบราฆ่าฟันกับเขา หลีกเลี่ยงดีที่สุด คันเขียดเขียดนี่ ส่ำเขียดนั่นล่ะว่า มันออกเขียดเขียด ถ้ามันฮ้องแบบลักษณะว่าบาด หนูเด้ คันว่าจกจกเด้บาดนี่ จกจกนี่ มันเป็นลางบอกเหตุว่าท่านกำลังจะได้รับสิ่งของบาดนี้ที่ถูกใจ ในภายใน 3 วันกับ 7 วันนี่แหละครับผม รับของถูกใจจากผู้หลักผู้ใหญ่และมิตรสหายที่อยู่ในแดนไกล หรือว่าเพศตรงข้ามครับ จะนำเอามาให้ จะมีโชคมีลาภครับ ฟลุกๆ ในการเสี่ยงถืกเลขถืกเบอร์เด้อ ถืกลอตเตอรี่ รางวัลน้อยรางวัลใหญ่อาจจะถืกเลขสามตัวครับ สองตัวอิหยังก็แล้วแต่นะครับ นี่เขาเรียกว่า ถ้ามันจกจกนี่ครับ แน่นอน ได้ทราบ ได้โชคได้ลาภแน่นอน ถ้ามันฮ้องบาดนี้ สุดสุดเด้อบาดนี้ ฟังเด้อ เมื่อกี้จกจก บาดนี้ถ้าว่าสุดสุด สุดสุดนะ เพิ่นก็ว่าเป็นลางบอกเหตุว่ากำลังจะมีผู้ที่ไม่หวังดีมาใส่ร้ายป้ายสีท่าน เพราะว่าสุดเลย สุดสุดเนี่ย มันคือคนบ่หวังดีเนี่ยสิมาเว้าเสียดสีใส่ร้ายท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุกว่านี่จะเป็นผู้ที่นำเอาความเดือดร้อนมาให้ท่านนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย หรือว่าอะไรครับ ผู้ที่เฮาเคารพนับถือ ทางกิจการหน้าที่การงานและธุรกิจที่กำลังจะปั่นป่วนในการครับ ถูกเพ่งเล็ง สำคัญ ผู้บังคับบัญชานี่ หรือว่าหัวหน้าในสายงานนี่ครับ ต้องคอยเฝ้าจับผิดท่านตลอดเวลาเด้อ คันสุดๆ นี่ระวังให้ดี หนูอยู่เฮือนตัวเดียวฮ้องสุดๆ นี่ระวังไว้ บาดนี้ถ้าหนูฮ้องนะครับ ว่าขุดเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยสุดสุด สุดสุด บาดนี้มันสิว่าขุดขุดเด้ ลางโต ขุดขุดนี่นะ เพิ่นบอกเลยให้ท่านครับ เรียกว่าซอยไปรดน้ำมนต์นะ ไปรดน้ำมนต์อยู่วัดเลยนะ ปัดรังควาน และสำคัญจงรีบทำพิธีสะเดาะเคราะห์โดยเร็วเด้อครับ อันนี้เด้อ ถ้ามันฮ้องเด้อว่าขุดขุดนี่ ต้องสะเดาะเคราะห์โดยเร็วเลย หยาดน้ำทำบุญนะครับ นี่ก็ได้ ระวัง และก็รีบทำสะเดาะเคราะห์โดยด่วน แล้วท่านนะ ต้องเข้าใจเด้ว่าหมอที่จะเฮ็ดเนี่ย ต้องรู้นะครับ รู้จริงนะ อันนี้ถ้ามันฮ้องครับ ขุดๆ เนี่ย บ่อยากเว้าหลายกว่านั้นครับผม เอาแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันร้ายแรง และมันฮ้องว่า แจ๊ก แจ๊ก ในวัน เอา แจ๊ก แจ๊ก นี่ มันเป็นลางบอกเหตุว่า อีกในไม่ช้านี่ครับ ไม่นานนี้ จะมีคนได้นำเอาของขวัญที่ถูกใจมาให้ ในการนะครับ เลี้ยงก็จะมีผลดีทั้งโชค การเสี่ยงก็ได้ ทั้งโชคทั้งลาภหลายครับ ซับซ้อน ถืกรางวัลใหญ่แล้วสิถืกเลขสามตัวนำสินะ สามตัวบ่แล้วถืกสองตัวอีกจังซี่นะครับ อันนี้ถ้ามันฮ้องแจ๊กแจ๊กนะ มันจะเป็นโชคหลายชั้น หากมันฮ้องบาดนี้จุด เมื่อกี้นะว่าแจ๊กแจ๊ก บาดนี้มันว่าจุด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 นี่ เพิ่นบอกว่าเป็นลางบอกเหตุว่าให้ท่านจงใช้ความระมัดระวัง ให้หนัก เนี่ยต้องใช้คำว่าให้หนัก ให้ระวังหลาย ในเรื่องความเดือดร้อนต่างๆ มันลังเข้ามาถามหา ท่านจะต้องครับเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สินมากมาย เกิดเรื่องเกิดความ ในระหว่างสามโรงนี่ท่านได้ไปแท้ โรงพัก โรงศาล โรงบาล ไม่โรงใดก็โรงหนึ่งนะ ถ้าหนูตัวใดอยู่เฮือนของมันฮ้องว่าจุดๆ นี่ระวังให้ดีๆ นะ และถ้าหากมันฮ้องบัดนี้ แจ๊ดแจ๊ดเด้บัดนี้ แจ๊ดแจ๊ดเด้ เพิ่นว่ามันเป็นลางบอกเหตุว่าให้ท่านเตรียมตัวรับกับสิ่งที่เป็นมงคล นี่บัดนี้ ทั้งลาภผล ความสงบสุข ทุกข์ภัยต่างๆ ที่หายไป ถ้าหากว่านะครับ ตัวท่านเนี่ยยังบ่มีคู่ครองเด้อ บ่ได้มีผัว บ่มีลูก บ่ทันได้มีเมียเนี่ย จะต้องได้คู่ครองครับ สมความปรารถนาแน่นอน หากว่าท่านมีคู่ครองอยู่แล้ว กำลังจะมีอีก กำลังสิมีอีกจังซี้นะครับ ก็สมมรรคสมผลอยู่เด้ แต่ว่าอย่าเรียกทางนี้เด้อ ให้เรียกเอาเงินเอาทองกับทรัพย์สินหลายกว่า แล้วเลือกเอา อย่าไปเลือกเอาเพศตรงข้ามนะ เอาก็ได้อีหลีแหละ แต่ว่ามันได้ตั้งแต่อันนั้นแหละครับผม อย่างอื่นบ่ได้ มันฮ้องแจ๊กๆ นี่ครับ ปรากฏว่าท่านจะพบคู่ครองอีกหนึ่งตำแหน่งนะ นี่ครับผม เว้ามาให้พี่น้องฟังว่าอันนี้นะครับ มันเรื่องหนู มันฮ้อง บาดนี้ เว้าเรื่องครับ สัตว์ปีกอิหยังต่างๆ ผมว่าให้พี่น้องฟังนี่ครับ สัตว์เลื้อยคลานชนิดใดๆ ก็ตาม เอิ้นกันว่าสัตว์ที่มันเป็นอัปมงคลล่ะ เช่นนกฮูกแน่ นกแสกแน่ นกเค้าแน่ นกแฮ้งแน่ เผิ้งนะครับ ปวก งู นาค เหลียว แล้วก็มังกร ตัวเหี้ย ตัวเงินตัวทองนี่แหละครับนะ หากว่าอยู่ดีๆ นะครับ มันเข้ามาจั่งซี้ก็ถือว่าคือผมเว้ามานั่นละ เด้อ บาดนี้ครับ คันสิเว้าให้มันละเอียด มันก็มีทิศนั่นทิศนี่อยู่ ทิศอันนั้น มันเข้ามาเวลาเป็นนั่นเป็นนี่ไปนะ อันนี้ครับที่ผมเอามาเว้าเนี่ย ผมเอาบางส่วนนี่นะ บางส่วน แต่ที่สำคัญของหนูเนี่ย ยังบ่จบอยู่ ว้าย หนูมันบ่จบง่ายเด้ มันมีบอกหลายอย่าง เพราะว่าบ่ทันเว้าเรื่องกัด หนูกัดนี่ กัดตีนท่านแน่ กัดหัวเข่าแน่ กัดหน้าแน่ หนูกัดหลังแน่ หนูกัดมือแน่จั่งซี้ หนูเรียกว่ากัดปลายนิ้วมือท่านแน่จั่งซี้นะครับ หนูให้ว่ากัดผมท่านจั่งซี้นะ สำคัญแน่นอนอยู่ หนูมากัดผมเนี่ย บางคนก็ว่าแม่นหยัง จิ๊ดๆๆ ไปเบิ่ง เหลียวบ่เห็นดอก แต่ว่าครับสรุปแล้วก็คือหนูนะครับ ถ้ามันกัดตีนนี่ครับ นอนอยู่ตีมากัดตีนเต๊ะๆๆๆ เพิ่นบอกว่ามันเป็นลางสังหรณ์บอกเหตุให้ท่านรู้ว่า ท่านจะต้องครับสูญเสียคู่ครองนะ จำไว้เลยนะครับ ท่านจะต้องสูญเสียคู่ครอง คู่รัก ผัวเมีย ต้องไปผู้ใดผู้หนึ่งแน่นอน ภายในไม่ช้านะครับ บ่ว่าจะเป็นการสูญเสียในแบบที่มีชีวิตอยู่บ่ อาจจะปากันร้างกันบ่ หรือว่าแบบบ่มีชีวิตอยู่บ่ ตายไปครับคนละข้างบ่ จะสูญเสียในระบบสิ้นชีวิตอีหยังจั่งซี้ก็ระวังไว้นะครับ มันหลายกว่านั้นอยู่ดอก คันหนูกัดตีนนะ คันกัดหัวเข่านี่ เลยขึ้นมาเพิ่นว่ามันเป็นลางสังหรณ์บอกให้ท่านรู้ว่าในบ่ช้านี่แหละ ภายในครอบครัวของท่านเนี่ย และคู่ครองของท่านเนี่ย จะต้องมีการผิดใจกันเด้ คันมันกัดเหนือขึ้นมาฮอดหัวเข่านี่ ผิดใจกันขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เว้าบ่เข้าหูกัน เป็นปากเป็นเสียงทะเลาะครับ อย่างรุนแรง ถึงกับจะต้องมีการครับ แตกแยกกัน เร่งระวังเอาไว้เด้อ อันนี้เด้อ คันมันกัดมาอยู่หัวเข่า คันมันกัดหน้า สูงขึ้นมาฮอดหน้าพี้ เพิ่นบอกว่านี่ครับ ท่านกำลังจะบังเกิดภัยพิบัติ มันจะเกิดนะครับ มีการเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างกะทันหันเลยเด้ ถ้ามันกัดหน้านี่ จะเกิดอุบัติเหตุโดยบ่คาดคิดร้ายแรงเลย ถึงชีวิตพิกลพิการ ต้องแก้ไขแล้วตัวนี้นะ ต้องจำไว้ ถ้าหนูมันมากัดหน้าท่านนี่ ต้องแก้ไขนะครับ บาดนี้คันมัน เฮานอนตะแคงอยู่ หนูมากัดทางหลัง กิ๊กกิ๊กกิ๊กทางหลังนี่ เพิ่นว่ามันเป็นลางบอกเหตุให้ท่านรู้ว่าภายในครอบครัวของท่านนะ ตัวท่านเองละจะต้องบังเกิดความทุกข์โศกอย่างแรงเลย จักสิทุกข์โศกจากเรื่องอิหยัง ทุกข์อย่างแฮงเลยล่ะ ที่บ่เคยมีครับ เกิดขึ้นมาก่อน จะเกิดขึ้น จะมีโรคภัยไข้เจ็บนะ อันตรายที่บ่ได้คาดคิด อยู่ๆ อาจจะว่าหมอเป็นมะเร็งเด้อก็ได้ อยู่เดียวหมอว่าเป็นโรคครับปอดเด้อ เป็นไปได้ และต้องสูญเสียครับ ลางเทื่อคนรักนะ บางครั้งเด้ คันแก้บ่ถืก ผีบ่แม่นนะครับผม เสียถึงชีวิตพุ้นเด้ เฮ็ดดีผีถืกติ บ่เป็นหยังนะครับ เพราะโบราณเพิ่นมีวิธีแก้ ปรึกษาหมอสูตร หมอขวัญ หมอประเพณี บาดนี้คันมันกัดมือ กัดมือนี่ ซ้ายขวากะซ่าง เพิ่นว่ามันเป็นลางสังหรณ์บอกให้ท่านรู้ว่า ท่านจะต้องไร้ญาติขาดมิตรครับ คันมันกัดมือ ไร้ญาติขาดมิตร จะต้องครับสูญเสียญาติผู้หลักผู้ใหญ่ บ่ว่าผู้ใดผู้ใด ก็จะตีตัวออกห่างท่านเด้อ คนเขาบ่สนใจใยดีนะครับ หรือว่าสิโยกย้ายครับ ไปอยู่ในถิ่นที่ไกลสุดกูก็บ่จัก ท่านจะบ่มีที่พึ่งพาอาศัยว่าต่อไป จะต้องเต้นเองนะครับ หาเอง ตีกลองเอง ร้องเองแหละครับผม นี่ก็ได้ แล้วคันให้ว่าหนูมันกัดนิ้วมือท่าน อันนี้มันกัดมือเด้ แต่อันนี้กัดนิ้วมือ ถ้าเป็นนิ้วมือครับ เพิ่นก็บอกว่าคันมันกัดนิ้วมือ มันเป็นลางสังหรณ์บอกให้ท่านรู้ว่า ท่านกำลังจะมีเคราะห์ร้ายอย่างหนักเลยเด้นี่ ญาติมิตรจะหนีหาย ทำสิ่งใดก็มักจะไร้ผล ล้มเหลว มีอุบัติเหตุอันตรายสารพัดอย่างครับ บ่ดีบ่งามจักอย่าง จะมีคนคอยครับยุแยใส่ร้ายป้ายสีอีกต่างหาก ระวังให้ดีๆ เลยครับ ถ้ามันกัดเลยครับ เรียกว่านิ้วมือนี่ครับ นี่ก็ได้ ถ้ากัดนิ้วมือแล้วลางโตมันมากัดผม คันกัดผมถึงหัวเฮานี่ เพิ่นว่ามันเป็นลางเด้อ เป็นลางบอกให้เฮาฮู้นะครับ ให้ท่านรู้ว่าครับ ในขณะนี้ญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือของท่านเนี่ย รวมทั้งพ่อแม่ปู่ย่าตายายเด้อ และพี่ๆ น้องๆ เด้อ จะเกิดการป่วยไข้ขึ้นมาอย่างกะทันหันเลยครับ ไม่เกิน 3-4 วันนะครับ ภายใน 7 วันนี่จะรู้ข่าวว่ามีคนใดคนหนึ่งเจ็บป่วยนะครับ นี่ครับ ถึงกับชีวิตแบบนี้ ไม่ยากนะฮะ อันนี้ก็ได้ ก็บ่อยากให้ปล่อยปละละเลยล่ะครับผม แก้ไขสะเดาะเคราะห์ต่ออายุเด้อ อันนี้ครับ ถ้ามันกัดไสไปไง กัดผมนี่ แล้วถ้ามันกัดหูนี่ อันนี้เด้ กัดหูนี่เพิ่นก็บอกว่ามันเป็นลางสังหรณ์บอกเหตุให้ท่านรู้ว่า ให้ระแวงระวังเอาไว้ให้ดีว่า คู่ครองนะ ลูกเมียของท่านนั่นแหละ ผัวเมียของท่านนั่นแหละ หรือว่าคนรักของท่านกำลังจะชิดตีตัวออกห่างงาน และท่านเองก็คือกัน ใจคิดว่า เออ เป็นตาป๋าเด้ เพิ่นบ่พอสิไปหน้ามาหลังละติ คิดเด้ เจ้าของก็ได้ ระวังอย่าเผลอใจนะครับ อย่า ลางเทื่อก็เรื่องการหึงหวง อย่าหนัก มันสิเป็นเรื่องไข้โป้งไข้หยังไปได้เด้นะครับ มันมากัดใบหูนี่ ระวังให้ดีๆ นะครับ นี่ก็ได้ นี่มันมีเป็นอันคำ เพราะว่าลางที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่โบราณเพิ่น ตำราเก่าๆ นี่แหละ ผมนายสีน้ำรวบรวมจากครูบาอาจารย์หลายคนนะครับเนี่ย อาจารย์นี่ครับ ว.กินประดิษฐ์แน่ อาจารย์ใหญ่ครับ โดยเฉพาะอาจารย์ทองศรี จันทร์เพ็ญ พ่อผมนี่แหละครับผม ปู่นะครับ ปู่จันทร์ หลายอย่างสมัยตะกี้วันต่อไป แต่ก็รวบไว้ ลางเทื่อพี่น้องบ่ถาม ผมก็บ่เว้าเด้ อันนี้ลางเทื่อพี่น้องถามมา ก็สิว่าแต่พ่อใหญ่ โอ้ย ลาวเว้าตั้งแต่ผญา บ่แม่นเด้ บ่แม่นผญา พ่อใหญ่น้ำ ไปได้หลายเรื่องนะ จั่งค่อยคุย จั่งค่อยว่ากันในคลิปต่อไป ผมนายสีน้ำ จันทร์เพ็ญเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แน่ ส่งเสริมผู้เฒ่าแน่เด้อครับผม เว้าบ่ม่วนบ่ยิน คำใดบ่ถืกอกถืกใจก็ยกขออภัย อันใดถืกอกถืกใจก็ครับ ซอยคุ้มครองไว้นะครับ 0895708640 ครับ ผมนายสีน้ำ ลาได้มื้อนี้เด้ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้ทุกคนเด้อ สำบายดีครับ